สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูไร่ยายอ้อม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ จะหกโมงเย็น ไร่ยายอ้อมติดกับป่าช้า ปะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาวจนถึงนู่น อันนี้จะเป็น ปลูกมันสำปะหลัง ตรงนี้แล้วก็ ที่ดินข้างหลังตรงนี้ ตอนที่พ่อเสีย ยายอ้อมบริจาคที่ดินให้วัดหกไร่ก็รวมทั้งบริเวณนี้ อันนี้ก็คือวัดจะเป็นวัดป่า เมื่อก่อนที่ดินตรงนั้น ตรงที่เป็นป่าเนี่ย ยายอ้อมก็บริจาค ให้วัดหกไร่รวมทั้ง ถนน ทำถนนด้วย ตอนไล่ไปถึงนู่น เงียบมาก ถึงแล้วอันนี้จะเป็น อ่าไร่สวนลำไย ตอนนี้เหลือกี่ต้น หนึ่งสองสามสี่เหลือห้าต้น เมื่อก่อนเมื่อยี่สิบกว่าปีพ่อปลูกไว้เยอะมากแล้วก็ปลูก อ่าน้อยหน่าด้วย พอน้ำท่วมมันก็ตายหมด รอดมาได้ มะม่วง มะม่วงตรงนี้ดกมาก อันนี้ก็คือปลูกเอ่อมันสำปะหลัง ยาวจนถึงนู่น อันนี้จะเป็น สวนยางพารา ของคนอื่นอันนี้ต้นลำไย เพิ่งตัดทิ้งเมื่อประมาณห้าหกเดือนที่แล้ว ตรงนี้จะเป็นไร่ของเราเอง แล้วปลูกมันไว้ เดี๋ยวเราจะไปดู ไร่ที่ฝาย จะไปดูที่ฝายอีกที่หนึ่ง ขับรถ ไม่ไกลมากขับรถไปประมาณสองนาทีก็ถึง เขตอภัยทาน อย่าล่าสัตว์ป่า ไปเราจะออกไปทางนู้น ไล่อีกที่หนึ่งอยู่ตรงนู้นตรงฝาย พระอาทิตย์จะตกดิน เดี๋ยวจะไปดูที่ฝาย อันนี้จะเป็นอะไรสระ สระหลวงสระประจำหมู่บ้าน ที่ตรงนั้น พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน บรรยากาศเงียบมาก ที่เรามาเมื่อกี้ ทางนี้แล้วอันนี้จะเป็นป่าช้า อันนี้จะเป็นป่าช้า เราจะไปดูไร่ที่ฝายตรงนู้นปะ ที่ดินยายอ้อมตรงนี้จะมีทั้งหมดหกไร่ แล้วก็รวมถึงถึงตรงนี้ อ่าที่ดินตรงนี้บริจาคทำฝายแล้วก็บริจาคอุทิศ ทำถนน แต่ว่าแบ่งทำถนนเพราะว่าที่ดินอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อันนี้คือแบ่งทำถนน ทั้งหมดหกไร่ สระปลาอยู่ตรงนู้น เราจะขึ้นไปดูฝายตรงนู้นก่อนปะ สระปลา อุ้ยกระรอกกระรอกกระรอก เมื่อกี้เราเห็นกระรอก อันนี้จะเป็นฝาย เออนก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  ที่ดินตรงนี้คือที่ดินยายอ้อมบริจาค ทำฝายอู้นกนกนก อากาศดีมาก อันนี้ก็เกือบจะหกโมงแล้ว พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว นี่ก็อย่างนี้ โอ้โห คิดถึงอีสาน เราจะมาเก็บขี้เหล็ก ดูขี้เหล็ก เราจะมาแกงขี้เหล็กกัน เราจะมา เต็มเลย ดูนะ น่าจะพอแล้วมั้งเยอะแล้ว ไปกลับบ้านกัน